พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้สัมภาษณ์ถึงการรับมือกับการอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 152 โดยเฉพาะเรื่องกระบวนการยุติธรรมที่จะมีการหยิบยกกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมาอภิปรายด้วยโดยระบุว่าการอภิปรายของสสตามมาตรา 152 คือกระทู้ใหญ่ซึ่งเป็นประโยชน์กับรัฐบาลเพราะไม่ได้มีการลงมติไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจที่สำคัญมีเวลาให้ฝ่ายรัฐบาลตอบคำถามได้มากรัฐบาลเพิ่งมาบริหารประเทศได้ 6 เดือนบางอย่างอาจมองไม่รอบด้านหรือมีอะไรซุกไว้ใต้พรมเป็นเรื่องดีที่กระทรวงยุติธรรมจะได้เข้าไปตรวจสอบซึ่งไม่ได้หนักใจอะไรส่วนกรณีที่ฝ่ายค้านยืนยันจะต้องเอ่ยชื่อนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในขณะที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกไม่ให้เอ่ยชื่อจะเกิดความวุ่นวายแน่นอนพันตำรวจเอกทวีกล่าวว่ายังไม่ได้ยินคำพูดนี้แต่มีข้อบังคับอยู่แล้วถ้าเอ่ยก็ควรเอ่ยและไม่กังวลกรณีที่ฝ่ายค้านจะนำเรื่องความเชื่อถือของประชาชนต่อกระบวนการยุติธรรมพร้อมย้ำกระทรวงยุติธรรมมีมาตรฐานเดียวคือมาตรฐานตามกฎหมายทั้งนี้พันตำรวจเอกทวีบอกว่าได้พบกับนายทักษิณที่งานศพบิดาของนายจตุรนต์ฉายแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยแต่ไม่ได้คุยกันและไม่ทราบล่วงหน้ามาก่อนโดยกรมคุมประพฤติรายงานว่านายทักษิณขออนุญาตออกนอกพื้นที่มาที่จังหวัดฉะเชิงเทราส่วนอาการป่วยของนายทักษิณพันตำรวจเอกทวีบอกว่าไม่ได้ถามเพราะนั่งอยู่ข้างหลังซึ่งในเรื่องการป่วยนั้นมาตรฐานของเราคือยอมรับความเห็นของแพทย์ทุกอย่างอาการป่วยของนายทักษิณทุกคนใช้ความเห็นของแพทย์ซึ่งไม่ใช่แพทย์คนเดียวแต่เป็นคณะแพทย์ถ้าเราไม่ยอมรับกันเลยเรามีองค์กรเราเขียนกฎหมายให้องค์กรแล้วแต่ถ้าในอนาคตเห็นว่าควรจะแก้ไขกฎหมายอย่างไรซึ่งรัฐบาลก็เปิดกว้างที่จะรับฟังการแก้ไข